บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า อันดับแรกก็รวบรวมกำลังใจของท่านเองเสียก่อน ว่าเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่องของเราก็เป็นเรื่องของเรา เรียกว่าความจริงฟังปฏิปทาของท่านที่นำมามาเล่าสู่กันฟัง ก็เพื่อจะได้ทราบว่าคนที่จะเป็นพระอรหันต์ ท่านมีกำลังใจเป็นยังไง พยายามศึกษากำลังน้ำใจของท่านไว้ คนที่เป็นจะจะเป็นอรหันต์จริงๆต้องมีอารมณ์เด็ดเดี่ยว หมายความว่าต้องมีอารมณ์ทรงอยู่ในอิทธิบาททั้งสี่ประการให้ครบถ้วน แล้วก็มีจรณะห้าสิบห้าประการครบถ้วน เท่านี้ก็พอ เป็นอันว่าแต่ทรงคุณธรรมตามนี้ได้พอแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสำหรับท่านผู้เฒ่า ที่นำประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังจะเห็นว่าท่านมีกำลังน้ำใจเด็ดเดี่ยวมาก รักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิต มีอารมณ์คิดไว้โดยเฉพาะว่าสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์สอนเรา ถ้าสิ่งนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราจะยอมตายเสียดีกว่า อารมณ์ใจอย่างนี้เป็นอารมณ์ใจที่ตัดขันธ์ห้าคือไม่มีเยื่อใยในขันธ์ห้าอยู่แล้วหมดเรื่องกัน ก็เป็นอารมณ์ของบุคคลที่จะเป็นพระอรหันต์ สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ขอจงพยายามทรงกำลังใจไว้ในใน อิทธิบาททั้งสี่ประการให้ครบถ้วน อย่าทำเปาะแปะเปาะแปะ แบบที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ อย่าทำตนประเภทเป็ด เป็ดมันเดินได้บินได้ว่ายน้ำได้ร้องได้แต่เอาดีไม่ได้สักอย่าง มันดำดำน้ำก็ได้ดำน้ำได้ก็ไม่หมดตัวอย่างนี้ไม่สำเร็จผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จงตั้งใจรวบรวมกำลังใจของท่าน ให้สามารถทรงสมาธิไว้ได้เสมอ อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตมันเป็นเรื่องธรรมดา เรารักษามันได้ไม่ได้ตลอดวัน แต่ก็เราก็จะเอาชนะมันเป็นคราวๆไป แล้วนอกจากนั้นก็จงคิดไว้ว่าเราจะต้องตาย เมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราเกิดใหม่เราจะต้องดีกว่านี้หรือดีไม่ดีเราก็ไม่เกิดมันเลย เราจะดีกว่านี้เราจะทำยังไงอันดับแรก แล้วก็ยอมรับนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญา อย่านับถือทรงเดชใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าควรนับถือหรือไม่ พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงสอนมีเหตุมีผลสมควรหรือไม่ที่เราจะพึงปฏิบัติ เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งอธิบายกันฟังกันทั้งสี่เวลาหนึ่งวัน หวังว่าเข้าใจดีแล้ว หลังจากนั้นก็เอาศีลที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงประทานให้ มารักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิต จิตของเราน้อมคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าทรงได้อย่างนี้เราเป็นพระโสดาบัน เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วความจะเป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยาก ยากหรือไม่ยากอยู่ที่พระโสดาบันเท่านั้น กระผมนี่ขอพูดกับพระ ก็คิดว่าพระหลายท่าน ที่ตั้งใจดีทำกิจเพื่อตนทำกิจเพื่อพระศาสนา ที่รวมเรียกว่ายอมมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆมีอยู่ในสำนักของเรา ถึงกับตัดลาภตัดยศตัดสรรเสริญตัดสุข มีอารมณ์ใจไม่ทุกข์ยอมรับถือกฎของกรรมมีอยู่ในสำนักของเรา ในหลายท่านที่มีความมุ่งมั่นแม้แต่ฆราวาสและสตรี มีอารมณ์สำรวมอยู่เป็นอันดีไม่อยากจะมั่วสุมกับบุคคลอื่น มีความต้องการอย่างเดียวคือชำระจิตให้บริสุทธิ์ แล้วก็มีหลายท่านที่ตั้งใจทำทำกิจการงานของสงฆ์ไม่เห็นกับความเหนื่อยยาก เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อพระศาสนา มีความเคารพในพระรัตนตรัย พยายามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าจิตมีความมั่นคงในพระนิพพาน อันนี้ผมว่ามันไม่ยากสำหรับพวกท่าน มีหลายท่านที่ทรงได้แบบนี้ผมทราบ ที่ทราบกับผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมก็นั่งดูเอาตามชอบใจ คือหมายความสังเกตกันไว้จริยาของท่านผู้ใด ทำกิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยเฉพาะหรือว่ามีกิจส่วนรวม หน้าที่ของตนเป็นยังไงมีอะไรเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการจำกัดเขตความรู้สึกของตนมัธยัสถ์ในอารมณ์ มัธยัสถ์ในกายมัธยัสถ์ในวาจามัธยัสถ์ในใจ ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไปไม่ติดในลาภยศสรรเสริญสุข ความจริงคนที่ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญสุขนี่ถ้าไม่ได้กล่าวว่าเป็นวิสัยของพระโสดาบัน อันนี้ท่านกล่าวว่าเป็นวิสัยของพระอรหันต์ต่างหาก ถ้าก้าวไปจริงๆมันก็เป็นของไม่ยากสำหรับท่านที่ต้องการ แต่ได้ว่าอย่ารีบเกินไป ค่อยๆชำระใจไปดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่าเป็นพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแต่เราไม่เป็นไร เราไม่ได้ทรงอภิญญาสมาบัติก็ไม่เป็นไรคำว่าอรหันต์ไม่ได้หมายถึงว่าทรงวิชาสามเริ่มอภิญญาหกหรือปฏิสัมภิทาญาณ อรหันต์แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส คือทำจิตของเราให้ห่างจากกิเลสออกมา อย่าไปมั่วสุมกับความรักในเพศ อย่ามั่วสุมกับความโลภในลาภอยากจะได้ทรัพย์ได้สินเอามาปกครองเป็นทรัพย์สินของตน อยากจะไปมั่วสุมกับความโกรธความพยาบาท ตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องการมันอีก คิดไว้อย่างนี้เสมอๆความเป็นพระอรหันต์เป็นของไม่ยากสำหรับท่าน นี่บังเอิญบางทีมีใครเขาย้อนถามมาได้เขาอาจจะย้อนถามมา ถามว่าคนพูดเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ก็ต้องตอบว่าในขณะใดที่พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์ผมว่าเป็นอะไร ผมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เป็นอะไร ถ้าถามว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมาพูดเรื่องพระอรหันต์ได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าพูดได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมา ว่าผมเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ต้องเกาะพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐาน เอาละสำหรับพวกเราเองเครื่องจะประพฤติปฏิบัติก็จำไว้ก็แล้วกัน ว่าอะไรบ้างที่กล่าวมาเราควรจะปฏิบัติ เหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบนาที ก็มาคุยของท่านผู้เฒ่าเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ตามบันทึกของท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านทรงอภิญญา ท่านคลั่งอภิญญาอยู่พักหนึ่ง นี่ท่านบอกว่าท่านคลั่งนะท่านเขียนของท่านเองว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนี้ จะหาว่าผมไปปรามาสท่านไม่ได้ผมว่าตามท่านเขียน ท่านบอกท่านคลั่งอภิญญาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคลั่งคนเดียวไม่ได้คลั่งโอดชาวบ้าน อารมณ์มันครึ้มครึ้มชอบกล ว่าต้องการอะไรจะทำอะไรมันก็ได้ทุกอย่าง แต่ได้ว่าอุปสรรคบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เนี่ยแต่มาไม่เคยพูดเรื่องอุปสรรคของท่านให้ท่านทั้งหลายฟัง วันนี้ก็มาพูดถึงอุปสรรคให้ฟังสักนิดหนึ่ง นับตั้งแต่ท่านเริ่มปฏิบัติพระกรรมฐานเข้าถึงปีติ ความแจ่มใสของผิวกายย่อมปรากฏ หน้าตามีอารมณ์เต็มไปด้วยความสดชื่น สายตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาปราณี อย่าพูดจาพาทีกับใครๆก็แสดงไปด้วยอำนาจของความเมตตาและสงสาร มีความห่วงใยในคนทุกคนที่อยู่ในขอบเขตนั้นแทนหลวงพ่อปาน เวลานั้นหลวงพ่อปานมีภารกิจมากหนึ่งภารกิจในการปกครองพระ สองภารกิจในการก่อสร้างสร้างคราวเดียวหลายวัด สามภารกิจในการรักษาคนไข้ที่มารักษาโรคในท่านสมัยนั้นโรงพยาบาลหายาก แม้แต่สุขศาลาชั้นสองก็ไม่มีในเขตอำเภอต่างๆ ในรายการที่สามท่านก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของบุคคลที่มารักษาโรค ว่าเขาจะมีกินหรือไม่มีกินจะนอนหลับหรือไม่หลับมีผ้าห่มพอไหม มีอะไรในการครองตัวพอหรือไม่ท่านห่วงทุกอย่าง เวลากลางวันรักษาไข้รับแขกด้วยรักษาไข้ด้วยกลางกลางคืนรักษาไข้ ท่านผู้เฒ่าก็รับภาระนี้ไปโดยที่หลวงพ่อปานไม่ได้สั่ง ท่านถือว่างานหลวงของท่านไม่ขาดงานราชของท่านไม่เสีย รับภาระที่หลวงพ่อปานทำทุกอย่างเอามาช่วยท่านทำ เว้นไว้แต่งานรับแขกในตอนกลางวันถ้าหลวงพ่อปานอยู่หลวงพ่อปานก็รับ ถ้าหลวงพ่อปานไม่อยู่ท่านก็รับแทน กลางคืนเดินท่อมท่อมท่อมไปเสมอ ดูคนไข้ตัวคนไข้ดูคนที่มามากับคนไข้จะมีความสุขหรือไม่มีความสุข ป้องกันภัยสำหรับวัดรักษาของสงฆ์ เป็นอันว่าเวลาท่านเดินไปท่านบอกว่าท่านไม่ได้เดินไปเฉยๆท่านห่วงชาวบ้านท่านก็ห่วงท่านห่วงตัวของท่านเองท่านก็ห่วง เวลาเดินไปรักษาทรัพย์สินของสงฆ์ตรวจดูความสุขทุกข์ของคนไข้ดูความสุขความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าของไข้ ท่านก็ทำกำลังใจของท่านให้ทรงสมาธิไปตลอดตามกำลังจิตของท่านท่านบอกว่าท่านเดินจงกรม เป็นนั้นว่าเวลาจงกรมคืนหนึ่งของท่านมีสองพัก ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงหกทุ่มในครั้งหนึ่ง ต่อไปครั้งหนึ่งเท่าที่สังเกตเห็นประมาณตีสองหรือตีสามต้องออกมาเดินอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาเข้าไปจำวัด ท่านทำกิจหนัก เวลาของท่านแน่นอนทุกอย่าง นี่มาคุยกันถึงอุปสรรค ในบันทึกของท่านบอกว่านับตั้งแต่ถึงธรรมปีติเป็นต้นมา ปฏิปักษ์ก็เกิดแก่ท่านทุกอย่างทั้งพระภายในวัด แล้วก็ทั้งทายกคำว่าทายกนี่ไม่หมายไม่ได้หมายความว่าอุบาสกอุบาสิกา ทายกคือเจ้าหน้าที่ของวัด ความจริงคนพวกนี้หลวงพ่อปานอยู่ในตำบลนั้นเขาเป็นคนในตำบลนั้น แต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนในตำบลของตัวเองและคนใกล้เคียง ย่อมจะไม่เห็นความสำคัญของพระในวัดของตน ต่างคนต่างก็แสดงกาการเหยียดหยามแม้แต่หลวงพ่อปานเองหลวงพ่อปานเองเขาก็นินทาว่าร้าย ความดีท่านทำเหลือหลายแต่คนทั้งหลายเหล่านี้ก็ยังนินทาติเตียนอยู่เสมอ ฉะนั้นท่านผู้เฒ่าที่ปฏิบัติตามแบบนี้เข้าเขาก็ประณามกันหาว่าท่านบ้า พระปกติธรรมดาเจ้าของถิ่น คนเจ้าของถิ่นส่วนใหญ่ ไม่มีใครชอบท่านเพราะท่านเป็นคนตรงไปแล้วก็ตรงมาตามพระธรรมวินัย แต่ว่าคนพวกนี้ไม่ยอมเคารพในพระธรรมวินัย อะไรบ้างที่สามารถจะเป็นประโยชน์แก่ตนมันจะเป็นของสงฆ์สงฆ์เขาเรียกว่าของสาธารณประโยชน์ไม่สำคัญฉันต้องการก็แล้วกัน เมื่อจะต้องผ่านท่านตอนนั้นหลวงพ่อปานยกให้ท่านเป็นแม่บ้านควบคุมวัด ท่านก็ไม่ยอมทุกอย่างถ้าผิดธรรมผิดวินัย เป็นอันว่าคนในแถวนั้นบางท่านไม่ใช่ทุกคน ทั้งโกรธและทั้งเกลียดในท่าน ใครไปใครมาก็แจ้งพอพอคุยกับแขกที่มาใหม่ คุยไปคุยมามักจะอ้อมมาถึงท่านผู้เฒ่าองค์นั้นว่าพระองค์นี้เป็นพระบ้าบ้าบอบอ จงอย่าคบหาสมาคมด้วย ในระยะแรกๆบางทีคนที่เขาเขาเข้ามาใหม่ๆเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น เขาก็เชื่อคนปากเน่าประเภทนั้น แต่ว่าพอเข้าถึงความสัมพันธ์ในท่านเขาหน่อยเดียว เขาก็เลยด่าคนส่งข่าวต่อไป ว่าเจ้าคนส่งข่าวนั้นมันเลวแสนเลว ไม่ได้มีความดีอะไร ไม่รู้จักความดีของคนดี ท่านต้องต่อต้านกับอารมณ์ประเภทนี้มาตลอดเวลา เคยกราบเรียนท่านท่านถามท่านว่ามีความรู้สึกเป็นยังไง ท่านก็บอกว่ามันเป็นของธรรมดานี่คุณ นัตถิโลเกอนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาในโลกมันไม่มี ในบางครั้งท่านก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหน้าบัดสี มีสภาพเหมือนไม่ใช่พระ ก็มีหลายคราวที่ท่านถูกฟ้องร้องจากคนประเภทนี้พระประเภทนี้ แต่ว่าท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็เป็นผู้ชนะ ถ้าว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ เวลาเจ้าคณะผู้ใหญ่เข้ามาสอบสวน ท่านก็พูดตามความเป็นจริงที่ท่านปฏิบัติ บรรดาพระผู้ใหญ่พวกนั้นท่านก็ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ยอมรับฟังเขาแต่เพียงเพียงแค่โจทก์และจำเลยเท่านั้น ท่านรับฟังเสียงของชาวบ้านและเสียงของบุคคลที่อยู่ภายในคือพวกเจ้าของไข้หรือคนไข้ <coughs> ข่าวจากพวกนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับข่าวที่พวกนั้นไปฟ้อง เป็นอันว่าท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์ เวลาถูกฟ้องถูกร้องเข้ามาสอบสวนเคยเข้าไปกราบเรียนท่านถามว่ามีความรู้สึกเป็นยังไง ท่านบอกว่าสบายใจได้ที่มีโอกาสได้ใช้หนี้กฎของกรรม ไปซะอย่างนั้นอีก <coughs> อันนี้เราบรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะรับฟังแล้วก็จำเขาไว้ ท่านก็เคยบอกให้ฟังบอกคุณ ไอ้ใครเขาว่าเขาด่าเขานินทาเขากลั่นแกล้ง คุณอย่าไปสนใจเขานะ อย่าไปถือว่าบุคคลนั้นเขาเลว ความจริงเขาไม่ได้เลวเรามันเลวแต่ผู้เดียว ท่านพูดแบบนี้ก็นึกไม่ออกเห็นท่านดีด้วยประการทั้งปวงไอ้ความดีของเรานี่จะได้เข้าไปในหนึ่ง หนึ่งในร้อยของท่านมันก็ไม่ได้ แต่ท่านก็บอกว่าท่านเลวได้กราบเรียนถามว่าเลวตรงไหนครับ ผมอยากจะทราบว่าศีลสิกขาบทไหนบ้างที่ท่านบกพร่อง ท่านบอกว่าฉันนั่งนึกดูทุกคืนนะไม่ทุกสิกขาบทฉันไม่ได้เคยบกพร่อง ถามว่าธรรมะจุดไหนบ้างที่ท่านบกพร่อง ท่านก็บอกว่านิพพานท่านยังไปไม่ได้ยังบกพร่องเอาคนนั้นพังที่เรา นี่เราไปเอาเอาหนูไปคุยกับช้างมันก็ยุ่ง เลยบอกว่าเรื่องนิพพานไม่บกพร่องแต่พิญญาสมาบัติท่านทรง ท่านต้องมีศีลบริสุทธิ์ มีทุกอย่างดีมีสมาธิเข้มแข็งท่านบอกว่าจริง ชาตินี้ตอนต้นก่อนฉันยังไม่บวชฉันเลว แต่ตอนบวชแล้วฉันพยายามทิ้งเลว ก็เลยถามว่าไอ้ความเลวในสมัยก่อนบวชใช่ไหมที่ทำให้ท่านต้องถูกเขากลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง <coughs> ท่านบอกว่าไม่ใช่ ฉันเลวเมื่อชาติก่อนต่างหากเอาเท่านั้น ถามว่ารู้ได้ยังไงท่านก็บอกว่านี่เราพวกเดียวกันนะ นี่เราพวกเดียวกันฉันคุยฟังได้ เคยไปถามหลวงพ่อปานหรือเปล่าว่าฉันปฏิบัติถึงไหน ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าไม่ได้ถามเป็นเพียงว่าหลวงพ่อปานบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงสมาบัติแปดคล่องแคล่วมาก และเป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติคล่องมาก ท่านก็บอกว่าเพราะฉันทรงอภิญญาสมาบัตินั่นสิ ฉันจึงไม่โกรธเขา ฉันถอยหลังไปดูอตีตังด้วยอำนาจในอดีตด้วยอำนาจอตีตังสญาณ และฉันก็ใช้ปุเพนิวาสานุสติญาณ เมื่อชาติก่อนๆนี้ฉันมันระยำมากจริงๆตอนนี้ที่เขาด่าเขาว่าเขากลั่นเขาแกล้งเขาฟ้องเขาร้องนี่มันเป็นเศษของกรรมความชั่วที่ฉันทำเท่านั้น ฉันเต็มใจใช้ดอกเบี้ยของความชั่ว แต่ไม่แน่หรอกคุณนะ ฉันยังเป็นผู้ทรงฌานโลกีอยู่ ดูแต่ท่านพระเทวทัตทรงฌานโลกีเหมือนฉัน ท่านก็ทรงอภิญญาสมาบัติเหมือนกับฉัน แต่ว่าฉันอาจจะดีสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าอภิญญาสมาบัติอาจจะอ่อนกว่า แต่ฉันก็ถือป่าช้าเป็นวัดฉันก็เล่นสมาบัติของฉันเล่นโกโก้มันก็คล่องดี แต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการทรงคุณธรรมเท่านี้มันเป็นของดีนะ ท่านพระเทวทัตท่านได้อภิญญาสมาบัติท่านลงอเวจีได้ สำหรับฉันก็เหมือนกันถ้าเผลอเมื่อไรฉันก็ลงอเวจีเมื่อนั้น จึงได้กราบเรียนท่านว่าอภิญญาสมาบัติเป็นของดี จะทรงต่อไปตลอดไปไหมท่านบอกว่าแหมฉันเล่นมาตั้งปีแล้ว เล่นของฉันคนเดียวสนุกสนุกฉันเล่นฉันมาปีหนึ่ง เล่นไปเล่นมาเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้ว เมื่อฉันได้ใหม่ๆฉันรู้สึกว่าแหมมันโก้มันเก๋จริงๆให้ความประมาทความทะเยอทะยานทะนงตัวมันเกิดขึ้น มานั่งคิดว่าชายและหญิงคนไหนหนอที่จะมีความดีสม่ำเสมอกับเรา ได้สมาบัติแบบเรา เล่นอะไรก็ได้ตามความประสงค์อยากจะไปเที่ยวนรกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์อยากจะเที่ยวพรหมโลก อยากจะรู้เห็นจะไปประเทศไหนเมืองไหนมันของเล็กๆจริงๆนึกปั๊บเดียวถึงหมด ตอนนั้นมันครึ้มครึ้มฉันนึกว่าฉันดีกว่าคนหลายล้านคน แต่ว่าเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วว่าฉันมันยังเด็กเกินไป เพราะอะไรเพราะว่าฉันยังไม่พ้นวิสัยของนรก ถ้าฉันหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในปัญญาสมาบัติอย่างนี้ ดีไม่ดีฉันต้องไปนั่งคุยกับท่านพระเทวทัตในอเวจีมหานรก เป็นอันว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่หนึ่งปีผ่านมาแล้ว ฉันเสียเวลามากฉันเสียดายเวลา แต่เวลานั้นฉันมันบ้า ยาสมาบัติ ฉันก็นึกว่าฉันเป็นผู้วิเศษเสียเวลาหนึ่งปีเสียดายจริงๆตอนนี้ไปฉันก็จะขอถืออภิญญาสมาบัติ เป็นพื้นฐานที่จะพยายามทำจิตของฉันให้เข้าเขตตัดอบายภูมิ ได้กราบเรียนถามท่านว่ามีความมั่นใจหรือครับ ว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ท่านก็ตอบว่าเรามันก็ต้องลอง ถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ ถามฉันอย่างนี้ฉันก็ตอบไม่ได้ ว่าฉันจะเป็นพระอริยเจ้าได้หรือไม่ได้ แต่หลวงพ่อปานท่านสั่งฉัน ให้ไปหาพระองค์นั้นให้ไปหาพระองค์นี้ ไปศึกษาเพราะท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิ เรื่องความเป็นพระอริยเจ้าท่านไม่มีโอกาสไม่สามารถจะสอนได้ บอกได้แต่ตัวท่านเองไม่ใช่พระอริยเจ้า ฉะนั้นถ้ามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยเจ้าจงไปหาท่านที่มีปฏิปทาคล้ายพระอริยเจ้า ท่านบอกว่าฉันจะไป เป็นอันว่านับตั้งแต่นี้ต่อไปอีกสองสามวันฉันจะเดินทางไปหาพระประมาณสิบองค์ ด้วยทัศนะแห่งนักธุดงค์ เพื่อไปศึกษากับท่านอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟัง ฟังตอนนี้แล้วก็ขอยุติไว้ก่อนเพราะเวลามันหมด ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ได้โปรดรวบรวมกำลังใจของท่าน และเอาเยี่ยงเอาอย่างท่านผู้เฒ่าผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดี และรวบรวมกำลังใจของท่านนี้ในอิริยาบถสี่ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งท่าไหนก็ได้ให้กายมันสบาย พยายามรักษากำลังใจของท่านให้ทรงไว้ในอิทธิบาททั้งสี่ประการ และรักษาจรณธรรมที่สิบห้าประการให้ครบถ้วนท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี